สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอดิศรเกษตร Lifestyle นะครับวันนี้ก็ จะได้พาเพื่อนๆมาดูเทคนิคดีๆนะครับ เกี่ยวกับการ นำ เกลือนะครับมาโรยรอบต้นมะพร้าวนะครับ เพื่อให้ ติดโรคลูกดกนะครับ ออกผลดีนะครับ แล้วก็ ต้นสวยนะครับ เดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ
อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของเกลือนะครับ ก็ไม่จำกัดว่าจะต้องใช้เกลืออะไรนะครับ แต่ ถ้าเราใช้เกลือที่ถูกก็จะดีนะครับ ก็เอามาโรยรอบ ต้นนะครับ ของ มะพร้าวนะครับ เป็นการถือว่าแกล้งต้นมะพร้าวนะครับ เพราะว่า เราจะสังเกตเห็นว่านะครับ ต้นมะพร้าวตามชายหาดนะครับ จะออกลูกได้ดีนะครับ ในลักษณะของการที่มี ดินเค็มนะครับ เพราะว่าตามชายหาดนี้นะครับ ถือว่าก็จะมีลักษณะของดินที่เค็มนะครับ แล้วก็ทำการแกล้งต้นมะพร้าวนะครับ โดยการ เอาเกลือมาโรยนะครับ อาจจะเป็นการพรวนดินรอบต้นนะครับ แล้วก็ นำเกลือที่เราเตรียมไว้นะครับ มาโรยรอบต้นอย่างนี้นะครับ โรยให้มันรอบเลยนะครับ ก็ถือว่าได้ผลดีพอสมควรนะครับ หลังจากที่ลองปฏิบัติหรือลอง ทำมานะครับ ก็ ทำให้โคนต้นอวบแล้วก็ ติดผลได้เร็วนะครับสำหรับท่านใดที่ ต้องการที่จะให้มะพร้าวออกผลนะครับ เทคนิคนี้ก็ถือว่า สุดยอดครับใช้ดีพอสมควรนะครับ ลองไปทำดูได้ครับผม
เป็นวิธีการง่ายๆนะครับ แต่ก็ถือว่าได้ผลพอสมควรนะครับ ผมเอามาใส่ต้นมะพร้าวนะครับ ก็มีหลายสูตรด้วยกันนะครับ บางทีก็บางคนก็โรยรอบต้นโรยรอบต้นนะครับ แต่ว่าบางคนก็ เอาใส่ตาม ไอ ใบหรือกาบมันนะครับ เอาใส่ตรงนี้ตามข้อตรงนี้ก็ได้นะครับ ตาม กิ่งตามก้านนี้ก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะครับ แต่ว่า ผลก็คือต้นจะอุดมสมบูรณ์แล้วก็ ออกลูกได้ดีนะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนนะครับที่ติดตามรับชมนะครับคลิปเกษตรจากอดิศรเกษตร Lifestyle นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากครับผม